บทที่ห้า เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัส ทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อัฏฐโขจะตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหต อายังโขภควา สักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัต
สัทธัง
สัตทิงปัญจมันเตหิภิกขุ
ภิกขุ
สัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทะ
ทะ
ทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุยเยนะสันนิปตตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกะ คาถาภาเสยยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภะละวาปุริโส สัมมิชิตังวาพาหังปสาเลยยะ ปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธวาเสสุวิเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอก
มันตัง
มันตัง
ติตาโข
โขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี มหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปลา
อปลายิ
ชิตา ชิตะสังคันติอัฏฐโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตละภิกขโว
ภิกขโว
สมาทหังสูงจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสา สารถีวะ เนตานิขเหตวาอินทริยานิ ลักขันติปันทิตาติอัฏฐโขปะ อปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคัง อินทขี
ขีลัง
ลังโหหั
โอ
โอหัสสะ
จะมะ
โอหัจจะมะเนชาเตจารันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสู
สุสู
นาคาติอัฏฐโขอปาลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณัง
ตคาเส
คตาเสนะเตคะมิสันติอปายภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสัตติติติ อัตโขอะภควาภิกขุอามันเต เยพุยเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิ
ปาสันนิ
ปฏิตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมันทานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธา
เอสัมปิ
เต เตสัมปิภควาตา
นัง
ภควันตานัง เอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตละหิ เยปิเตภิกขเวอวิ
ภะ
ภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอ
ภะ
ภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตละหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานัง
มะ
นามานิกิ
ตะ
ตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ
ตัง
ตัง
สุนา
สุนาถ
สา
สาธุกัง
นะมาสิ
มนัสสิกโลธาภาสิสามิติเอวังพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ
สิ
สิโลกะมนุละมนุกัสสามิยัตถะกุมมาต
ต
ทัส
ทัส
สิตา
เยสิตา
เยสิตา
คิริ
คิริคัพพลังปหิตัตตา สมาหิตาปุถุสีหาวะ สันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตะ
โอทาตะมะ
ตมานาสาสุทธาวิปัสสนะมหนาวิลาภโยปัญจสเตนันตวาวเนกาปิละวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาวเน
สาสนี
สาสนีละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขเว
ภิกขโว
เตจะอาตัปปะมะกะลุงสตวา
สุตวา
สุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุละหุญาณังอมนุสสานะทัสสนังอเปเกต
ตะ
สตะมันทักขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอก เอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง
อ
เปเกนัตตมันมัทธขุง ทิสาสัพพาพุทธา อหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะ
ววิขี
ววัคขี
ววัคขี
ตะวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสนีตเตละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว
ภิกขโว
เยโวหังกิตตะยิสามิคิลาหิอนุปุปปะโสสัตตะสหัสสาวะยัคขาภุมมา
ปะกาปิ
กาปิละวัฏฐวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังชะ
สะหัส
ชะสหัสสาเหมะวตายัคขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนัง
สามิ
สมิติงวนังสาตาสิกสาตาคิลาติสหัสสายัคขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง
อิเจเตโส
โสละสะ สหัสสายัคขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสา
มิตา
เวสามิตาปัจจสตายคานานัตตวัน
ตะวันนิโน
อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง
กุมพิโล
กุมพิโลราชคหิโกเวปุณลัสสะ
วิ
นิเวสนังพินโยนังสตะสหัสสังยคานังปยิรุปาสติ
กุมพิโล
กุมพิโลราชคาหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทตะทันรัตโท ปสาสติคันธรรมพานังอาธิปติ
อาธิปติ
มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิ สัสสะพะหะโวอินทิอิน
อันทะอินทิ
อินทนามามหันพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังทักขีนันจะทิสังราชาวิรุณโหวิรุลโห
วิรุละโห
ตัปปสาส
ติ
ภูมิพันธานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะพะหะโวอินทมา
อินทนามา
อินทนามามหัพลา
อิน
อินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปัญชิมันจทิสังราชาวิลูปโคปสาสติ นาคานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส
ยสัสสิโส
ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง
วนัง
อุตลัญจะทิสังราชากุเวโลตปสาสติยัคขานังยะอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริ
มาทิ
ปุริมทิสังทะ ตะลัตโถ ทักขิเนนะวิรุณหะโกปัญฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโลอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุ
โลทิสา
โลทิสาทัทันละมานาอัตถังสุ
วะเน
วะเนกาปิละวัตถุ วัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันนะนิ
วัญจนิกา
วัญจนิกาท
ส
สถามา
มายา
มายา
กูเมนทุ
เตนทุ เวเตนทุวิ
ภูวิ
ตู
จะ
จะวิตุโตสหจันทโนกามเสโท
จะ
จะ
กินนุ
นุคันทุ นิคันทุจะปนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตะลิ
จิน
จินตเสโนจะคันโทคันธัมโพนะโลราชาชโน
ระโพ
ชโนสะโพ
ชโนสะโพ อา
อาคูปัญจขีปัญจปัญจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวันชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธัมภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาถาคูนาภสานาคาเวสาลา
สห
สหตัญชกา กัมพะลันตะสตะลาอาคูปายาคาสหยาติภิ
ยามุนา
ยามุนาตั
ทาตะ
ทัตตะลันทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอวะเอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหลันติ
หาลันติ
ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมันยะปัตตาจิตลาสุปันนาอิติเต
นะ
เตสะนามังอภยันตทา
อัตถา
นาคราชามะนานะมาสิสุปันนะ
สุปันนโต
โตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิ
จาวาหิ
วาจาหิ
วาจาหิ
อุปัตวหายันตา นาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโลวา สวันเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโน
กาลกัญญา
กาล กัญญา
กาลกัญชา
กาลกัญชามหาพิสมาส
อะสุราทานะเวคสา
ทานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาลาโทมะ
มะมุจี
นะมุจีสหสตัญจะปะลิปุตตานังสัพเพเวโลจะนามกาสันไนหิตวาปะลิงเสนังลา
หูพันธมูปาคะมุง
บาคมุงส
สมาโย
ทะทานิพันตันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาภูจะเทวาปะทวีจะเตโชวายโยตะ ทาคะมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมสะ จะยะสะสา
ยะสะสาสะ
สห
เม
เมตตากรุณายากิยาอาคูเทวายสัสสิโน
เท
ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน
โมทะ
โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทันสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยันสูปนิสา
เทวา
สุริยมาคูปุลักขิตา นักขันตานิปุลังขิตวา อาคูมันทะพะลาหกาวะสูนังวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทะโททะเสเต ทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต
ยาสสิ
สิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
อาคา
อัฏฐาคู
ส
สหภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะ
อา
อลิตกาจะโลชาจะอุมมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุ
จา
ตา
จะ
จะอเนชกาสุเสยสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทะเสเตทะสทากากายา
าก กายา
สัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
สมานา มหาสมานา มานุสา มานุสุตตมา
มานุสุตตมาขิตาปทุสิกาอาคูอาคูนะโนปทุสิกา
ขิ
อัฏฐาคูหะละโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายาสัสสิโนทะเสเตทะสกา
กายา
กายาสัพเพมานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โทมะโทโม โมทะมาทา มานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกา
สุกา
สุ กากาลุมหา
กาลุมหา
อรุณาอาคูเวคะนะสาสหะโอทาตะไคยะหาปาโมขาอาคูเทวา
วิ
วิจักขณา
สัทธามัน
สทามันตาหาลักขชามิสกาย
จะยะ
จะยสัสสิโนทะนะยังอาคาปะ
อาชุโน
ปะชุนโนโยทิสาอะ
อวิวั
อภิวัสสติทะเสเตทะสะ ทัสสะทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาสุติวาสุติ
สุติติตายามา
ตุสิตา
ดุสิตามายา
ยามา กันทกา
ยะ
จะ
จะยะ
จะยัสสิโนลัมพิตวกา
ลามะ
ลามะเสฏฐาโชตินามา
จะ
จะอา
อาสวา
นิมมานรติโนอาคูอาถาคูปะละนิมมิตาทะเสเต
ทัสสะทากายา
กายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติง
วนัง
อัเทเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันนะวะเยนะอาคันชุงเยจันเย
ส
สทิสาสหปะวุฒ ชาติมัคคีลังโอคะ
ติน
ตินนะมะนาสวังทะเขโมคะตะลัง
นะ นาคัง
นาคังจันทังวะอาสิตาติตัง สุภะลันหะมาปะระมัตโตจะปุตตะอิทธิมะโตสหสนังกุมาโลตินโส จะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสะพะลันหะมะโลกานังมหาพะลันหะมา
พิติน
พิ ติน
ถะ
ทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส
ทะเส
ทะเส
ถะ
ถะ
อิสลาอาคู
สลาอาคูปัญเจกวะสวันติโนเตสัญจะมัน
ทะ
ชะโตอาคาหาลิโตปะริวาลิโต
เตจะ
เตจะสพเพอภิกันเตสิทเทเทเวสะพะลันหะมะเกมาละเสนาอภิกามิปัญจกันหันสะมันทิยังเอถะคันหะทะพันธะ
ทะ
ทะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปะริวาเลถะมาโว มุจจิตถะโกจินังอิติตัต
ตัท
ถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสลังกัตตวานะเถระวังยะถาปารุ
สะโก
ปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสวิชุโกตะตะ
ตะ
ตะทาโสปัญจุทาวติสัก
กุโท
กุโทอะ
อาส
สะยังวะ
เส
เสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธา
วา
สาวะเกสาสเนละเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาคัตอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะลาเคหิปะกามุงเนสังโลมัน
โลมัมปิ
ปิ
อินชะยุง
อินชะยุงสัพเพวิชิตาสังคามาภยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกะสาวกาเตชะเนสุตาติ